สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวเป็นพันธุ์ Exotic Persia ก็ ตัวนี้เพิ่ง รับมาหรือว่าเพิ่งนำมาเลี้ยง ก็สิ่งที่จะทำก็น่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพ ป้อนยาถ่ายพยาธิแล้วก็ทำวัคซีน เช็คดูพวกปรสิตภายนอก ก็จะเป็นที่เด่นๆก็ช่องหูมีอะไรในหูหรือเปล่า
อือฮึ
เดี๋ยวตัวนี้ ให้คุณหมอ สรุปให้ฟังแล้วกันว่า ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ วิธีการดูแลความสมบูรณ์ของเขานี่เป็นยังไงต้องเสริมอะไรไหม เดี๋ยวให้คุณหมอปามอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับท่านใดที่ เริ่มเลี้ยงแมว ลูกแมวหรือว่าแมวที่ได้มาใหม่ เชิญคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะก็เวลาเริ่ม รับน้องแมวมาเลี้ยงใหม่นะคะก็ให้พามาตรวจสุขภาพ ถ้าเกิดอายุเกิน1เดือนแล้วก็เริ่มถ่ายพยาธิได้เลยนะคะ หลักๆก็คือการตรวจร่างกายภายนอกก็จะมีตรวจหูตาจมูกปากผิวหนังนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเปิดดูว่าช่องหู มีพวกไรในหูขี้หูเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะส่วนเรื่องของดวงตาและจมูกก็ดูว่ามีสารคัดหลั่งอะไรออกมาผิดปกติหรือเปล่าค่ะช่องปากก็ดูกลุ่มพวกเหงือกอักเสบแผลในปากนะคะว่ามีกลิ่นเหม็นหรือว่าเนื้อตายอะไรไหม บริเวณผิวหนังก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกเรื่องของโรคพวกเชื้อรารวมทั้งพวกไรขี้เรื้อนต่างๆว่ามีสะเก็ดรังแคขนร่วงหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตรวจร่างกายคร่าวๆหลังจากนั้นก็พิจารณาเรื่องของการทำวัคซีนเข็มที่1นะคะก็แนะนำว่าเริ่มต้นฉีดตั้งแต่อายุ 6-8 สัปดาห์เป็นต้นไป ได้เลยนะคะก็จะเป็นหัดหวัดแมวเข็มแรกโดยโรคหัดหวัดแมวเราก็จะฉีดทั้งหมด3เข็มค่ะแต่ละครั้งก็จะห่างกัน 2-4 สัปดาห์ แล้วก็จะสับหว่างกันกับพวกโรคพิษสุนัขบ้านะคะซึ่งจะฉีด2เข็มห่างกัน1เดือนค่ะโดยในทุกๆครั้งที่มาทำวัคซีนก็จะมีการแนะนำเรื่องของการหยอดยาที่หลังคอนะคะเพื่อป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจไรในหูเป็นประจำทุกๆเดือนหรือทุกๆ2อาทิตย์กรณีที่น้องเป็นพวกไรในหูด้วยค่ะ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็น แมวที่ รับมาใหม่ ด้านความสมบูรณ์ต้องเสริมอาหาร อะไรไหมคะ หรือว่าโอเคแล้วสำหรับ ลูกแมวที่อายุเท่านี้ไซส์เท่านี้
ก็กินอาหารตามช่วงวัยได้เลยนะคะส่วนการเสริมต่างๆก็พวกนมแพะแคลเซียมหรือว่า อาหารเสริมสำหรับลูกแมวให้สมวัยก็เพียงพอค่ะ
ก็อย่างตัวนี้ก็จะป้อนยาถ่ายพยาธิเด็กคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบ ยา
อืม
ก็ต้องให้คุณหมอช่วยละตัวนี้ เพราะว่าเขาก็ดุกดิกดุกดิก ถึงตัวเล็กแต่ว่าแรงเยอะ
อืม
ก็ระหว่างรอคุณหมอเตรียมวัคซีนแล้วก็พยายาม ด้วยตัวเองก่อน ก็จะเห็นว่าหน้าสั้นๆอย่างนี้สิ่งที่เราควรระวังก็คือเรื่องของการสำลักหรือเวลาที่บังคับเขาขัดใจมากๆนี่ก็ระวังเรื่องหายใจไม่ทัน
อืม
ก็บางตัวก็มีโอกาสที่จะ นอกจากสำลักพวก น้ำลายตัวเองเข้าปอดก็เคยเจอถ้าสมมติตัวไหนมีความเครียดมากๆ
อืมอืม
แล้วก็ อันนี้เราก็รอให้คุณหมอช่วย ก็ฉีดเข้าไปข้างปาก ก็สำหรับแมวเด็กเขาก็ยังจะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็ต้องค่อยๆแล้วก็ระวัง อันนี้ก็เป็นวัคซีนรวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นวัคซีนรวมหัดหวัดแมวเข็มแรกนะคะ ก็เราก็จะฉีดบริเวณระหว่างไหล่หรือไม่ก็ตรงก้นสองฝั่งนะคะ เป็นบริเวณที่ มีผิวหนังค่อนข้างยืดหยุ่นพื้นที่เยอะนะคะ ในการให้วัคซีนเข้าไปอยู่ นี่ก็จะเป็นการหยอดยาป้องกันเห็บหมัดนะคะ ไรในหู เพราะว่าคนนี้หูก็ค่อนข้างดำเลยทีเดียว ก็การหยดก็จะช่วยในการฆ่าพวกไรขี้เรื้อนไรในหูต่างๆให้ค่อยๆตายไปค่ะ หลังจากการฉีดวัคซีนข้อแนะนำต่างๆก็จะได้แก่เรื่องของการงดอาบน้ำ7วันนะคะ แล้วก็ สังเกตอาการพวกแพ้วัคซีน เช่นอาการหน้าบวม รอบตาบวมแดงนะคะ ซึ่งอาจจะพบได้ในน้องแมวที่เพิ่งเคยได้รับวัคซีนเข็มแรก หรือ เกิดได้ในแมวโตก็มีเหมือนกัน แต่ว่าโอกาสการแพ้วัคซีนค่อนข้างน้อยมาก เหมือนกับว่าเวลาเราฉีดมาทั้งปีเนี่ย อาจจะมีแค่ 2-3 ตัวเท่านั้นที่มีอาการแพ้กลับมานะคะ พบได้แต่พบน้อยมากก็ให้สังเกตอาการทุกครั้ง ไม่ว่าจะน้องจะอายุเท่าไหร่ฉีดเข็มที่เท่าไหร่นะคะ ก็ยังคงต้องสังเกตอาการแพ้วัคซีนเรื่อยๆ เนื่องจาก ภูมิคุ้มกันของเขาในแต่ละรอบเนี่ยจะตอบสนองต่อพวกเชื้อโรคหรือวัคซีนไม่เท่ากันค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็ข้อแนะนำ ที่เป็นข้อแนะนำเสริมก็คือเรื่องของการ หลังจากนี้ถ้าเขาอยู่กับเราแบบฉีดวัคซีนเข็มแรกถ่ายพยาธิไปแล้วหยอดไรในหูไปแล้วก็ ถ้าเขาไม่ป่วยหรือว่าแข็งแรงดีก็ควรที่จะฝึก ในเรื่องของการ grooming อาบน้ำเพราะว่าเวลาที่แมวเขาไม่เคยเจอ ถ้าโตขึ้นแล้วค่อยทำบางทีเขาอาจจะไม่คุ้นชิน
อืม
ก็อาจทำให้มีการต่อต้าน ถ้าเราฝึกตั้งแต่เด็กเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าสิ่งนี้คือสามารถทำได้ไม่เป็นอันตรายก็คือ นอกจากเรื่องของ ความสบายความสะอาด น้องสบายตัวและก็สะอาดสำหรับ สมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะปัจจุบันก็ส่วนมากก็จะมักเลี้ยงแมวไว้เป็นเพื่อนเล่นสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นตัวที่แบบ
อืม
อาจจะเป็นเพื่อนลูก หรือว่าเป็นเพื่อนคนสูงอายุอย่างเงี้ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความสะอาด
อืม
อันนี้ต้องฝึกอย่างน้อยๆในแมวที่อยู่ในบ้านเลยนี่ ควรที่จะได้รับการทำความสะอาดอย่างครั้งใหญ่ก็คืออาบน้ำ ประมาณอย่างน้อยๆ1เดือนต่อครั้ง
อืม
ถ้าหากว่าออกไป นอกหรือว่ามีการเลี้ยงบริเวณบ้านที่มีสนามหญ้าหรือว่าแม้กระทั่งสนามปูน ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องปรสิตภายนอกพวกเห็บหมัด ไร ขึ้นในตัวแมวได้ ซึ่งถ้าหากว่า มีในปริมาณเยอะ แมวก็จะมีพวกพยาธิตามมา พยาธิที่ ทำให้เขา ต้องแบบมีภาวะเลือดจาง ก็จะทำให้เขาต้องแบบ เหมือนกับเจริญเติบโต ไม่ทัน ไม่สมวัย ไม่ตามวัย หรือแม้กระทั่งแบบอาจจะถ้าเป็นในปริมาณมากๆ พวกปริมาณเลือดจาง เลือดไม่แข็งตัว ก็จะทำให้แมวอาจจะเสียชีวิตได้เช่นกัน ซึ่ง เวลาที่เราป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านวัคซีนหรือว่าพวกป้องกันเห็บหมัด ก็จะเป็นผลดีกับสัตว์เลี้ยงทำให้สัตว์เลี้ยงเจริญเติบโตได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็ พวกโรคต่างๆก็จะหมดไป ไม่นำมาติดเพื่อน ที่เลี้ยงอยู่ในบ้านเดียวกัน หรือแม้กระทั่งโรคบางโรคที่ อาจจะติดต่อสู่คนได้ ก็มีเช่นกัน ซึ่งตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมวัคซีนเข็มแรกป้องกันเห็บหมัด แล้วก็ เช็ดหูด้วย ก็คลิปนี้ก็ น่าจะจบประมาณนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ขอบคุณเจ้าของที่พาน้องมาดูแลสุขภาพป้องกันเบื้องต้นนะคะ สวัสดีค่ะ